และนี่คือน้องกูเวลาเข้าห้องน้ำเฮ้ยนั่นมันโถส้วม Skibidi toilet โดบโดบโดบ yes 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 โดบโดบ motherfucker โดบ yes yes มีจะมีผีโถส้วมออกมา พ่อ ช่วยกูด้วยมันออกมาแล้วกูละโคตรยันฮะ น้องกูกลัวโถส้วมมาแล้วฮะทุกวันนี้นะครับกูจะบ้าตายนะครับกับแบบนี้เลยฮะ ช็อต Skibidi Toilet Simulator โอ้โหอยู่กับกูเองจอห์นนี่สุดหล่อมาใต้ควายตะลึงตึงโบะตะตึงนะฮะ เหมือนเดิมครับผมมากับ Skibidi อีกแล้วครับเพราะว่าน้องกูขอมาครับน้องกูบอกว่าเล่นให้ดูหน่อยนะมันน่าจะมันนะแบบเนี้ยนะครับนะเป็น simulator ด้วยแกหาหลอกแดกตังค์แน่นอนไม่พูดพร่ำทำเพลง <laughs> ดูเลยคูณ4 ammo คืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันฮะ ซื้อก่อนเลยนะครับคูณ60 storage เปิดไข่ได้3ฟองนะฮะพื้นฐานต้องมีอยู่แล้วใน simulator lucky นี่ต้องมีอยู่แล้วนะครับไอ้จอนี่มันดวงเกลือไงเล่น map เปรตอะไรไม่เกลือทุก map ต่อไปคูณ4 x คูณ4 win โอเคมีการชนะเกิดขึ้นอีกแล้วในแบบนี้อ่ะเรียบร้อยซื้อ game pass แหละเข้าเกมกันเลยดอบดอบ yes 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 ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอน 1000% แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเข้ามาแล้วทุกคนเฮ้ยมีเพลงด้วยพี่ ปุ่มปิดเพลงอยู่ไหนปุ่มปิดเพลงอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ shop ไม่ใช่อันนี้หาหลอกเด็กตัง cameraman คืออะไรวะมี rebirth มี weapon แต่ไม่มีปุ่มปิดเพลงกูจะบ้าและมีเสียงปืนไหมไม่มีเพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคมานะครับ <laughs> แม่งเกมหลุดเลยนะผู้ชมโอเคแบบนี้เล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเด้ขออนุญาตปิดเสียงเพลงปิดเสียงเกมไปก่อนเด้อมันไม่มีเสียงปืนไงอันนี้อ๋อให้ฝึกครับผมถ้าเรายิงด้านนอกเดี๋ยวเราจะได้แค่เหมือนกันเถอะมันก็ไม่ต่างกันไม่ใช่เหรอกูงงกูเริ่มงงกูเริ่มยันตรงนี้มี spin ไปเลยโอ้ได้กระสุนมา800 เม็ด spin อีกรอบได้มา1 win โอเคสวยครับพี่ฝันดีครับผม โอเคตอนนี้เรา rebirth ได้แล้วเนี่ยนะเป็นไงแป๊บเดียวกู rebirth ได้ละอันนี้คืออะไรวะ cameraman ถ้าเรามี1 win ให้เรากดไปนะครับแล้วก็คืออะไรวะอ๋อ เราจะมี cameraman RX-5 นะครับมาเป็นผู้ช่วยของเราช่วยยิงใช่ไหมพี่ช่วยยิงใช่ไหมเนี่ยพี่มึงเหม็นมึงยิงเลย <laughs> โอเคตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Skibidi วะโอเคแล้วเราก็ฝึกต่อไปครับผมตอนนี้เราเลเวล4แล้วนะผู้ชมครับนะสุดตึงนะครับเราก็ซัดรัวๆเลยไงซัดรัวๆเลยปาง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 นะครับเลเวล5แล้วเปลี่ยน weapon ได้ไหมโอ้ต้องใช้กระสุน1,600งั้นเราสุ่มไข่ก่อนเปิดไข่ก่อนนะเผื่อมันจะเพิ่มอะไรให้เราไงนี่เลยได้ dog มา dog เพิ่มอะไรไหม legendary 3.894 เพิ่มอะไรอ่ะ <laughs> กูงงเนี่ย <laughs> โอเคโอ้มีเข็มน้ำยาด้วยเฮ้ ตรงนี้เขาบอกว่า recommend 800ฮะแล้วเราเข้า stand in box to start โอเค ไปเลยนะใครจะมากับกูบ้างน้องสาวมากับพี่มานี่พี่จะไปยิง Skibidi Toilet ได้มาแล้วโดบโดบโดบ yes โอเค cameraman จัดการมันเพื่อนยิงใส่หัวมันเลยเอ้ยไม่ได้แดกหรอกบอกเลยมีกี่ตัวมาเด้ไม่กลัวอยู่แล้วยิงนี่สับเหยื่อออนไลน์บุมบับบุมบับซัมเบ้บุมบับซัมเบ้ มีเสียงไหมขอเปิดเสียงก่อนโอ้ยเพลงมันอยู่ท่านผู้ชมเพลงมันอยู่โดบโดบ yes โดบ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  yes ตึงอยู่ตึงอยู่อย่าเข้ามา ไอ้พวกเวรอย่าเข้ามาว่ามีตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชมมีตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมโคตรน่ากลัวเลยตายซะ <laughs> หงายเงิบไปน้องหงายเงิบไม่ได้แดกกูซักตัว โอ้ยชนะเร็วได้4 win โอเคตรงนี้ปิดเพลงเพราะมันไม่มีเสียง <laughs> เข้าใจวิธีเล่นละแล้วเราจะข้ามไปด่านต่อไปยังไงเนี่ยหรือเราต้องฝึกอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอไอ้ประตูอะไรครับพี่โอ้ประตูมาด่านต่อไปเหรอโอ้อย่างนี้นี่เองแล้วมันจะทำด้านหลังมาทำเพื่ออะไรวะโอเคตรงนี้เราซื้อ weapon ใหม่นะครับตอนนี้เรามีเงินละ จัดเลยปืนอันใหม่ของเรา shotgun ไงน้อง shotgun นี่ <laughs> ลักหัวคมๆตรงนี้ใช้5นะครับนาวินในการซื้อโอเคจัดไป พังเราก็ต้องมาฝึกนะฮะของเราเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวรอ rebirth โอเค rebirth ได้ละตรงนี้เขาแนะนำ recommend 2K นะโอเคแต่มันง่ายเกินไปหรือเปล่า 2K เนี่ยกูกดแป๊บเดียวกูจะ rebirth ได้อีกแล้วเนี่ย <laughs> เกมกระจอกวัยรุ่นบ้านรวยไม่ถูกใจสิ่งนี้ขอดูก่อนมีอะไรให้ซื้อไหมนี่มีน้ำยาด้วยเพิ่ม win เพิ่ม win นะฮะ ต้องเอาละไม่ได้ boost หน่อยละกันน้ำกระเจี๊ยบฮะซื้อน้ำกระเจี๊ยบก่อนแล้วก็แดกเลือดแดกเลือด <laughs> แตกเลือดอันนี้อะไรน้ำท่อมไม่ใช่น้ำเยี่ยวฮะ <laughs> 30 นาทีมึงขายแพงเนาะ19 Robux ได้5 นาทีเนี่ยกูจะบ้าเกมแล้วนี่อะไรเนี่ย Secret Egg ท่านผู้ชม3 ครั้ง199มันอยู่ไม่ได้แล้วป่ะเพราะดีมันมี TV Man ที่เป็น Skibidi ด้วยเหรอกูไม่น่าใช่นะมึง make ขึ้นมาเองหรือเปล่าเนี่ยพุ่มเว้ย ดีไหมไม่รู้ขออีกสักรอบ ของมันกำลังขึ้น <laughs> ขอแบบ ตัวนี้กูขอตัวไหนไม่เคยได้เลย <laughs> นี่กูขอ TV Man บวกลำโพงชื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยพี่แก พี่ครับพี่เอาตัวนี้ ไอ้มาแล้วใช่ไหมเออใช่แหละมันต้องใช่อะไรจังหวะนี้โอ้โห จะไปแล้วเพิ่มโคตรเยอะ <laughs> ใส่เลย equip base ยิงทีละ10 ล้าน <laughs> กูว่าไม่ต้องเล่นแล้วมาเกมนี้ เวน ปึ้มยิงที rebirth ได้หนึ่งทีอะ <laughs> โอเค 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 rebirth รัวๆเลยโอเค วิธีจบเกมนี้ได้แบบสบายๆนะครับนะเฮ้ยเกมนี้อะไรกันโดบโดบโดบ yes yes โดบโดบ yes yes กูจะบ้าเฮ้ยเกมอยู่ตังจัดอะเกมเนี่ยโอเคเรา rebirth แค่นี้ก่อนเรามี12ล้านเลยนะพี่12ล้านเลยนะเว้ย แบบกูจบเกมได้เลยมันเนี่ยตอนนี้เรามีผู้ช่วยใหม่เป็น cameraman พาไอ้นี่ฮะท่านผู้ชมเฮ้ยกูไปด้วยน้องกูไปด้วยเอาด้วยเอาเปิดเสียงก่อนเปิดเสียงก่อนเดี๋ยว ยิงมัน ยิงมันเลยเราแพ้ ยิงมัน หน้าพี่โคตรตึงน่าเกลียดยิง ผีโถฉี่เลยวะเนี่ยมันมีในเรื่องด้วยเหรอวะ Skibidi โถฉี่กูจะบ้ายิงหมดไม่สนลูกใครยิงเลยยิงเลยพี่ถืออาก้ายิงเลย one shot one kill one shot one kill one shot one kill ยิงหมดแล้วไม่สนลูกใครแล้วยิงหมดแล้วครับผม ไหนบอสอยู่ไหนบอสอ่ะบอสเอาบอสออกมาได้เอานี่ไงมาแล้วว้าว Skibidi ลากตัวใหญ่ที่เดียวหาหงายเงิบหงายเงิบเอ้าแล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะจะบอกว่าเพื่อนกูตายแล้วโอเคแล้วนี่เราได้มา40 win เลยนะผู้ชมโอเคเราปลดล็อกกันดีได้แล้วฮะเป็นแมงมุมแล้วครับตรงนี้ยายแค่ พาแบบปืนสมัยก่อนผมเรียกปืนแทดๆเพราะมันยิงแล้วมันยิงแทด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 โอเคผมว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเราแล้วนะครับเราจะไปที่อื่นกัน โอเค โอ้ไปต่อได้ไหมพี่ผมว่าที่นี่มันกระจอกไปอะ โอเคที่นี่7,000เอง อะไรกันเนี่ยข้ามเลยได้ไหมอันนี้20,000นะท่านผู้ชม20,000เอ้ยเราสามารถปลดล็อกได้ด้วยเอ้ยนี่เราปลดล็อกได้ทุกอันเลยไหมเนี่ย ปืนอันสุดท้ายเลยไง นี่ไงปืนเอเลี่ยน โคตรตึงประเด็นคือมันมีกี่ด่านวะท่านผู้ชม อยากรู้แล้วเนี่ยมึงดูพลังกูดิ พลังโคตรตึงอะนะแม่งยิงไม่กี่ทีกู rebirth ได้รัวๆแล้วตอนเนี้ยกูจบเกมได้เลยเนี่ยโอเคแล้วเหมือนเกมจะ warp กูมาด่านสุดท้ายเลยท่านผู้ชมครับ ไม่รู้สุดท้ายจริงหรือเปล่าเพราะมันมี rebirth อีกนะฮะแต่เอาไว้ก่อนกูอยากรู้ที่นี่โอ้เขาบอกว่าแนะนำควรจะสัก4 ล้านนะ4 ล้านเองเหรอ มันน้อยไปหรือเปล่า แล้วทำไมกูยิงกระสุนไม่ออกดิพี่ไอเกม4 ล้านแล้วมันจะไม่พออะไร นะกูถามจริงมึงดูเอาไปสัก100 ล้านเลยพี่ไปลองดูดิด่านนี้คนเดียวมันจะไหวหรือเปล่านะมาแล้วโอ้ย Skibidi เฮลิคอปเตอร์นะผู้ชมครับโอ้โหหน้าดำคำเครียดอย่างกับผีเปรตเหมือนเดิมเปิดเพลงสุดระทึกของเรามายิงมันน้องชายยิงมันเอ one shot one kill one shot one kill Are you okay รู้จักเปล่า จะมันทำโมเดลโคตรน่ากลัวเลย โคตรหลอนเลยกูไม่ชอบเลยโมเดลมึงแม่งอย่างกับผีกองกอย <laughs> นี่บอสเหรอพี่โอ้ยพาเก็ตลิงด้วยทีเดียวตายอยู่ดีนะน้องไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลยพลังกูเนี่ยมหาศาลระดับจอห์นดี้เจ้าชายบ่อน้ำมันบวก60,000เลย โอ้โห60,000 win แบบนี้กูมีลูกน้องแบบระดับปรมาจารย์แล้วเนี่ยนะซื้อไปเลยนะครับนี่ เฮ้ยเรามีวัยรุ่นนักซิ่งโถส้วมซิ่งแมน โคตรตึง แต่เราอยากดูตัวสุดท้ายไงนี่เลยลำโพง spider ลำโพง spider speaker ตัวเนี้ย เขาบอกว่าต้อง rebirth 37 รอบนะโอเคแล้วนี่กูกี่รอบแล้วเนี่ยเหมือนประตูมันจะทะลุไม่ได้นะผู้ชมนะเพราะกูก็น่าจะ rebirth เกิน37 รอบอยู่นะกูว่าแล้วมันไม่มีด่านถัดไปแล้วด้วยฝั่งนู้นน่ะเนี่ยมันมีแค่ฝั่งนี้เดี๋ยวเรากลับไปฝั่งนี้เด้ เนี่ยเดี๋ยวเรารีวิวไอ้ตัวนี้หน่อยละกันเนี่ยลำโพงเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าเก่งหรือเปล่าไปดูกัน spider ลำโพงจัดการมัน ขอดูพลังนายหน่อยเฮ้ยเย็นเคตึงอยู่นะ เฮ้ยระเบิดพลังได้ตัวนี้ระเบิดพลังได้ท่านผู้ชมตัวส้นตีนอะไรวะน่าแม่งหัวออกมาเยอะเลย ไม่ควรน่าเกลียดน่ากลัว มันทำมาได้ยังไงวะ เฮ้ยออกไปนี่ระเบิดพลังไอ้น้อง spider speaker กูฮิวเลือดแถมระเบิดพลัง โคตรสุดติ่งกระดิ่งแมวฮะตัวนี้แม่งโคตรเกรียนกูบอกเลย ตึงเกินไหนหัวหน้ามึงอยู่ไหนออกมาหัวหน้ามึงอยู่ไหน นี่ไงหัวหน้ามันออกมาแล้วท่านผู้ชมตัวใหญ่บักคลักบักคลักยิงทีเดียวไปเด้ one shot one kill ไอ้น้องโทษทีอ่ะอีกสักตัวละกันนะครับผมชอบตัวนี้มากเลยนะแต่จริงๆตัวนี้ก็ดีนะนี่มันบินรอบตัวเราแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไร แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่านะ <laughs> วัยรุ่นคาร์ไรเดอร์เวนเดี๋ยวเราจะกลับไปด่านถัดไปเพราะว่าจริงๆเราเคลียร์หมดแล้วนะตอนเนี้ยมันไม่มีด่านอื่นแล้วมาดูพลังของเจ้าคาร์ไรเดอร์กันนะ มันทำอะไรวะ มาดูพลังก่อน ขี่รถวน ขี่รถชนเฮ้ย <laughs> วัดแต่เอวโอเคฮิวเลือด ฮิวเลือด มีอะไรอีกไหม มันทำอะไรอีกวะน่าจะเป็น barrier ไหมสามารถชนได้อะไรเงี้ย นี่ขี่รถชนวนได้ เฮ้ยตึงเกิน <laughs> โคตรชอบเลย Skibidi ทหารนะพวกมึงไง มีหัวหน้าชื่อป๋าหยุดหรือเปล่าหรือชื่อป๋าวิดหรือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มาหัวหน้าออกมาน้องไหนหัวหน้ามึง ฮะพลเอกป๋าหยุดอยู่ไหนเยงเยงเยง คนดีคนดีตัวนี้ดีอยู่ใช้ได้ใช้ได้นี่ไง ป๋าหยุดออกมาแล้วดับโดบเยสเยสนอมาโดโดบีเรียบร้อยตายโดนกูกระทืบตาย ไม่เหลือหรอกชนะแบบสบายสบายอยู่แล้วโอเคนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ง่ายดีนะไม่ขนามือกูเลยนะครับมี แบบเสียตังค์เยอะกว่านี้แม่ จอห์นนี่แบบ มันกระจอกไปอะนะเกมนี้ใครมีแนว Skibidi หรือแนวอนิเมะบอกจอห์นนี่ได้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวกูไปเล่นแน่นอน ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บๆ
ในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป